ก่อนที่ท่านจะนำสมุนไพรไปใช้ควรจะปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือว่าเภสัชกรแผนไทยให้ชัดเจนก่อนที่จะนำไปใช้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะพามารู้จักกับกลิ้งกลางดงนะ ถ้าเป็นแถวแถวอีสานนี่ก็จะเรียกว่าอีลุมปุมเป้านะ หรือที่เขาเรียกว่าตาเฒ่าหนังหยาบนะ สำหรับสรรพคุณที่มีกันมาตั้งแต่โบราณโบราณใช้กันนะคะ ก็คือแก้อาการปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเอว หรือว่าปวดตามข้อนะ หรือว่ารักษาอาการข้ออักเสบนะ แก้ฟกช้ำดำเขียวนะ จากการตกหกล้มอะไรพวกนี้ก็ใช้ กลิ้งกลางดงนี่เหมือนกันนะคะ ส่วนในด้านอิทธิฤทธิ์นะ สมัยก่อนจะใช้ผสมในการทำพระเครื่องโบราณนะคะ จะอยู่ในด้านคงกระพันนะคะ คงกระพันชาตรีนะ แต่ถ้าเป็นสรรพคุณทางยาเนี่ยก็จะใช้ผล ฝานบางๆนะคะ อาจจะผึ่งแดดให้แห้งแล้วก็นำมาต้มน้ำร้อนดื่มนะคะ ลักษณะจะเป็นเถานะคะ ดอกจะเป็นช่อนะ จะมีกลิ่นหอมมากนะ จะขึ้นอยู่ตามป่าทั่วๆไปนะ จะเลื้อยไปตามต้นไม้อื่นๆนะ แล้วก็จะมี หัวอากาศ คำว่าหัวอากาศนี่ก็คือหัวที่มาออกอยู่ตามข้อของเถานะคะ เวลาแห้งมาเนี่ยก็จะเหลือแต่หัวแล้วก็ร่วงลงดินนะ แล้วเกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะคะ ถ้าใช้เป็นยาเนี่ยจะนิยมใช้หัวใต้ดินนะ เพราะว่ามีสรรพคุณทางยามากกว่าหัวในอากาศนะคะ แต่ถ้าเป็นหัวในอากาศนี่ก็จะมีสรรพคุณทางยาที่ด้อยกว่านะ